เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Killing Floor 2 ทุกคนนะครับสำหรับอธิบายสกิล เวอร์ชันปี 2022 นะครับผมของครั้งนี้จะเป็นอาชีพ Firebug นั่นเองนะครับ โอเค อาชีพ Firebug นะครับผมเป็นอาชีพที่ผมเคยพูดไปบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่สามารถเก็บตังค์ในช่วงต้นเกมได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าอาวุธปืนของ Firebug เนี่ยอาวุธเริ่มต้นเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ฆ่าศัตรูได้แทบทุกตัวนะครับผมในตอนต้นเกมนะครับยกเว้นในตัว Husk นะครับเพราะว่าตัว Husk เนี่ยมันจะกันไฟระดับหนึ่งนะครับการที่ใช้ปืนเริ่มต้นที่แถมมาด้วยกับ Firebug ไปยิง Husk เนี่ยมันอาจจะ ฆ่าไม่ตายนะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีในการยิงถังให้ระเบิดนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับอาชีพ Firebug นะครับมาเรามาพูดถึงความสามารถติดตัวกันเลยนะครับ อันนี้จะพูดถึงตอนเลเวล 25 ไปเลยนะครับผมก็คือ Firebug จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 20%นะครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้อาวุธของ Firebug นะครับ 25% อันต่อมานะครับก็คือจะเพิ่มความเร็วในการ reload อาวุธ 20%นะครับซึ่งในอาชีพ Firebug เนี่ยมันจะไม่มีสกิลไหนที่เพิ่มความเร็วในการ reload เลยนะครับมันก็เลยรวมมาเป็น passive ไปเลยนะครับว่าจะเปลี่ยนแม็กเร็วขึ้น 20%นะครับผมนี่ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาจะเป็นความสามารถในการต้านทานไฟนะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราโดนศัตรูโจมตีด้วยไฟนะครับ เราจะได้รับ damage น้อยมากๆนะครับผมก็คือจะป้องกันให้เรา 80% นะครับจะเข้าเลือดแค่ 20%เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น Firebug เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ โดน Husk ยิงนะครับผมก็คือแทบจะไม่เจ็บเลยนะครับเพราะว่าจะป้องกัน damage ได้สูงมากๆเลยตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมจะเป็นความสามารถในการต้านทานไฟของตัวเองนะครับในกรณีที่เรายิงไฟลงพื้นนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยมันเผาเรานะครับตรงนี้ก็คือเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากไฟของตัวเองเลยนั่นเองนะครับก็คือกันได้ 100% เลยนะครับความสามารถต่อมานะครับผมก็คือตอนที่เราเริ่มเกมนะครับผมเราจะได้กระสุนฟรีๆ 50% นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามันเป็นอาชีพที่เหมาะแก่การเล่นช่วงต้นเกมนะครับตรงนี้ก็ เป็นการ support ให้ตอนต้นเกมของเรานะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือจะมีกระสุนติดตัวตอนเกิดมาด้วยค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มสกิลเลือกใช้กันนะครับก็ขออธิบายก่อนนะครับว่าการโจมตีของ Firebug มันทำงานยังไงนะครับ การโจมตีของ Firebug นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเผาศัตรูใช่ไหมครับแต่ว่า damage ของมันเนี่ยจะแยกเป็น2ส่วนนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างกับปืน Flamethrower แล้วกันนะครับ ปืน Flamethrower นะครับผมตอนที่ผมกดโจมตีใส่ศัตรูนะครับตอนที่ไฟโดนศัตรูนะครับผมตรงนี้จะนับเป็น damage แบบการยิงโดยตรงนะครับผมก็จะเป็น damage แบบหนึ่งนะครับและหลังจากที่ผมไม่ได้ยิงแต่ว่าศัตรูโดนติดไฟเผาอยู่แบบนั้นนะครับก็จะนับเป็น damage ที่2นะครับผมก็คือ damage การ burn หรือว่า damage การเผาไหม้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการโจมตีของ Firebug นะครับผมจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือการโจมตีแบบ Impact ก็คือการโจมตีโดยตรงนะครับผมที่เรายิงจากปากกระบอกปืนนะครับกับการโจมตีแบบเผาไหม้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ให้คุณผู้ชมจำไว้ก่อนนะครับว่า การโจมตีมี 2 แบบนะครับผมก็คือแบบ Impact กับแบบ Burn นั่นเองนะครับโอเคครับมาที่สกิลเลือกใช้นะครับผมสำหรับสกิล5ซ้ายนะครับผม Bring the Heat นะครับสกิลนี้จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับอาวุธ Firebug 35% นะครับตัวนี้นับรวมทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าคุณผู้ชมจะเล่นไมโครเวฟเล่นปืนเทอร์ไมต์เล่นปืนลูกซองหรือว่าเล่นปืนเผาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตัวนี้จะนับรวม damage 35% นะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่ารวมทั้งการ Impact แล้วก็ Burn ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้เรียกได้ว่าเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเพิ่ม 35% เนี่ยเรียกได้ว่าสูงเอาเรื่องเลยนะครับเพราะว่า 35% เนี่ยมันยังเป็นนับรวมกับ damage 20% ข้างนอกอีกนะครับผมกรณีที่คุณผู้ชมเล่นอาวุธแรงๆนะครับผมตอน late game เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่เพิ่มความเสียหายได้สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับ 35% ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ มาที่สกิลขวานะครับผม High Capacity Fuel Tank นะครับสกิลนี้จะเป็นการเพิ่ม magazine ให้กับอาวุธของเรา 100% นะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าเราใช้ปืนไฟเริ่มต้นจาก 50 เป็น 100 นะครับ Flamethrower จาก 100 เป็น 200 นะครับหรือว่าพวกปืนกลก็เพิ่มนะครับผมจาก 30 นัดเป็น 60 นัดอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแม้ว่าลูกซองหรือว่า ตัว Revolver ไฟนะครับผมก็เพิ่มหมดเลยนะครับผมแต่ปืนที่ผมอยากให้เพิ่มเนี่ยอย่างลูกซอง4รูเนี่ยมันดันไม่เพิ่มนะครับไม่เข้าใจจริงๆเลยถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากยิงแบบต่อเนื่องนะครับก็ใช้สกิลนี้เลยนะครับมาที่สกิล10นะครับผมสกิล10ซ้ายบาร์บีคิวนะครับสกิลนี้จะทำให้ผลของการ burn นะครับผมอยู่นานขึ้นนะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage ในการ burn นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าหากว่าคุณผู้ชมยิงไฟใส่ศัตรูนะครับมันจะติดไฟนานขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับอันนี้ผมสรุปให้เลยนะครับ สำหรับสกิล10 ขวานะครับผมสกิล ground ไฟนะครับผมจะเป็นสกิลที่ทำให้พื้นไฟนะครับผมจะทำ damage แรงขึ้น 3 เท่านะครับแล้วก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลง 30% นะครับผมซึ่งสกิลนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณผู้ชมใช้เนี่ยมันจะทำให้พื้นไฟของเรานะครับมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็จะเพิ่มความแรงให้กับ ไฟที่อยู่บนพื้นนะครับผม3เท่านะครับซึ่งการเพิ่ม3เท่าเนี่ยมันอาจจะดูเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าไปเล่นจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบแรงถึงขั้นว่าแบบแรงระเบิดเถิดเทิงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเพิ่ม damage ให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม3เท่า <laughs> ถือว่าเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ความสามารถที่แท้จริงของมันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู 30% นะครับตรงนี้ต่างหากที่เป็นของดีนะครับผมก็ใช้ในการยับยั้งพวก Fleshpound หรือว่าเลื่อยตอนหลังๆได้ดีเลยนะครับมาที่สกิล15นะครับผมสกิล15ซ้ายนาปาล์มนะครับ สกิลนี้จะทำให้ถ้าหากว่าเรายิงไฟใส่ศัตรูนะครับแล้วมีศัตรูอยู่รอบๆเนี่ยไฟมันจะลามไปใส่ศัตรูด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะเพิ่มผลของการ burn ให้นานขึ้นอีก 150% นะครับก็จะคล้ายๆกับสกิล10ซ้ายนะครับผมก็คือจะทำให้ศัตรูติดเผานานขึ้นนะครับแต่ว่าของสกิล15เนี่ย มันจะเพิ่มความสามารถในการทำให้ไฟมันลามไปใส่ศัตรูรอบๆได้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าถ้ายิงใส่ตัวหนึ่งแล้วมีศัตรูมายืนอีกเนี่ยมันก็จะติดไฟกันทุกตัวเลยนั่นเองนะครับสำหรับสกิล15 ขวานะครับผมสกิล15 ขวา Set Shrapnel นะครับสกิลนี้จะทำให้พอเวลาเราฆ่าศัตรูได้นะครับมีโอกาสที่ศัตรูจะระเบิดนะครับผมจะทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆแล้วก็ทำการ stun ศัตรูรอบๆด้วยนั่นเองนะครับ ผมค่อนข้างชอบสกิลนี้นะครับผมพอเวลาเราฆ่าได้เนี่ยมันจะระเบิดนะครับแล้วก็ทำ damage ด้วยมันแบบรู้สึกสะใจดีนะครับผมเวลาเราเล่นปืนไฟแล้วก็แบบบึ้มบั่มอะไรอย่างนี้นะครับแถมไอ้ความสามารถในการ stun นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างถ้าเราฆ่าตัวเล็กนะครับผมตายเนี่ย แล้วตัวเล็กมันยืนข้างๆ Fleshpound นะครับผมเวลา stun เนี่ย Fleshpound มันโดนไปด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบช่วยทีมได้ดีมากเลยนั่นเองนะครับ มาที่สกิล 20 นะครับผมสำหรับ 20 ซ้าย Heat Wave นะครับสกิลนี้จะทำให้ศัตรูที่ โดนปืนไฟโจมตีนะครับผมมันจะเซถอยหลังไปนะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็คือข้างหลังศัตรูต้องเป็นที่โล่งนะครับผมหมายถึงว่าไม่มีกำแพงมาดันหลังหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็สกิลนี้จะค่อนข้างช่วยทีมได้ดีนะครับผมในกรณีที่พวก Fleshpound หรือว่าตัวเลื่อยมันวิ่งมาหรือว่าเข้าใกล้ทีมมากเกินไปนะครับเราก็ใช้ยิงดันมันกลับไปได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ดันได้ทุกรอบนะครับผมมันก็จะมีรอบที่ติดและไม่ติดด้วยนะครับแต่ว่าโอกาสในการดันเนี่ยมันจะติดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับสกิลขวา Firestorm นะครับผมสกิลนี้จะเพิ่มระยะยิงให้กับปืนไฟเริ่มต้นปืนไฟ Flamethrower แล้วก็ไมโครเวฟนะครับให้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับตอนต้นเกมนะครับผมพอเวลาเราใช้ปืนไฟเริ่มต้นเนี่ยก็ใช้สกิลนี้ก่อนก็ได้ครับมันจะได้เพิ่มระยะในการยิงนะครับมาที่สกิล 25 นะครับผมสกิล 25 ซ้าย Pyromanic สกิลนี้จะใช้ได้เฉพาะตอน slow เท่านั้นนะครับตอน set time นะครับในขณะที่ช่วง set time นะครับกระสุนของเราจะสามารถยิงได้โดยที่กระสุนจะไม่จำกัดนะครับแม้ว่าคุณผู้ชมจะกระสุนเหลือศูนย์ก็สามารถยิงได้นะครับแล้วก็จะยิงได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเทียบเท่าเวลาจริงเลยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสกิลท่าไม้ตายของสาย Firebug เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในช่วง slow นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะยิงกระสุนเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันจะกระสุนไม่หมดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งปืนไฟ ปืนลูกซองปืนรีวอลเวอร์คู่หรือแม้แต่ลูกซองไฟ4รูที่เพิ่งเข้ามานี่เรียกได้ว่า สะใจมากๆนะครับผม
Let's call that your warm-up. Got a Guy Fawkes here. Let's call that your warm-up. Got a Guy Fawkes here.
ก็เป็นสกิลที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้สกิลนี้กันนะครับเพราะว่ามันช่วยได้ทุกอย่างนะครับผมในช่วง slow นี่ก็เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายของปืนไฟเลยนั่นเองนะครับ <laughs> สำหรับสกิล 25 ขวานะครับผมสกิล 25 ขวาจะทำให้ช่วงเวลาตอน set time นะครับ อาวุธไฟของเรานะครับผมจะกระจายไปใส่ศัตรูรอบๆนะครับ ซึ่งผมไปลองใช้จริงมาแล้วนะครับผมก็ประมาณว่าเรายิงใส่ศัตรูตัวหนึ่งนะครับแล้วเวลาตอน slow เนี่ย มันจะกระจายใส่ศัตรูรอบๆนั่นเองนะครับด้วยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยโอเคนะผมขอไปใช้สกิล 25 ดีกว่านะครับด้วยความสามารถของ 25 นี่มันคือแบบอภิมหาเทพเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้สกิล 25 ขวากันนะครับแล้วแบบมันมีข้อดียังไงก็มาบอกผมได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยยอมรับเลยว่าในเกมส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่สกิลนี้นะครับแทบไม่แตะสกิลนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับอันนี้ก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับ สกิลต่างๆนะครับผมทีนี้มาดูสายการเล่นกันบ้างนะครับสำหรับ Firebug เนี่ยผมมองเป็น 2 อย่างนะครับผมก็คือสายต้นเกมกับสาย late game นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าอาชีพ Firebug เนี่ยมันเป็นอาชีพที่มีอาวุธเริ่มต้นที่สามารถฆ่าศัตรูได้แทบทุกตัวในเกมนะครับเพราะฉะนั้นตอนต้นเกม wave 1ถึง wave 4เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะ เก็บตังค์แล้วก็ซื้อปืนอันใหญ่ๆได้เลยนั่นเองนะครับอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสกิลที่ผมจะเลือกตอนต้นเกมนะครับก็จะเป็นสกิลที่ออกแบบมาเพื่อ support กับสายต้นเกมนะครับที่เราใช้ปืนไฟเริ่มต้นอันนี้นะครับ โอเค ผมก็จะใช้เป็นสกิล 5 ขวานะครับผมเพราะว่าจะได้เพิ่ม magazine 100%นะครับจาก 50 เป็น 100 นะครับตอนที่มันมี 50เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยิงไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะครับคือแป๊บเดียวก็หมดแล้วแป๊บๆก็หมดแล้วนะครับตอนที่มันเพิ่มมาเป็น 100%เนี่ยผมรู้สึกว่า กำลังดีนะครับผมแบบกระสุนมันค่อนข้างเยอะยิงได้ต่อเนื่องดีนั่นเองนะครับแล้วก็ที่ผมไม่เลือกสกิลเพิ่มพลังโจมตีตอนต้นเกมนะครับเพราะว่าบอกตรงๆนะครับว่า เอาแค่ปืนเริ่มต้นเนี่ยเลือกสกิลนี้ยังไงก็ยิงตายนะครับผมขนาดหมด heal ก็ยิงตายนะครับผมไปลองกันดูนะครับ สำหรับสกิล10นะครับผมเอาจริงๆใช้เป็นสกิลขวาไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า ตอนต้นเกมเนี่ยจริงๆผมอาจจะแนะนำให้มาใช้สกิลนี้นะครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องกดยิงบ่อยๆนะครับผมให้ศัตรูมันโดน burn แรงๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่เอาจริงๆแล้วเราไปเล่นสกิลขวาไปก็หมดเรื่องแล้วนะครับผมก็คือใช้สกิลนี้ยาวยัน late game ได้เลยนะครับ เพราะว่า พื้นไฟแรงขึ้นแล้วก็ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมมันก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปใช้สกิลอื่นก็ได้นะครับ สำหรับสกิล15นะครับผมแน่นอนว่าผมก็ใช้ฝั่งขวานะครับเพราะว่าพอเวลาเราฆ่ามันได้เนี่ยมันมีโอกาส 30% ที่จะระเบิดนะครับผมทำ damage แล้วก็ stun ศัตรูนะครับเรียกได้ว่า มันค่อนข้างแบบทำ CC ดีกว่านะครับผมเพราะว่าฝั่งซ้ายนี่ก็คือมันจะเกี่ยวกับเรื่องการ burn นะครับผมกระจายการ burn แต่ว่าผมชอบแบบพวกมี CC ช่วยเพื่อนนะครับผมมี stun มีอะไรงี้น่าจะส่วนตัวผมรู้สึกโอเคกว่านะครับโอเคครับแล้วก็สกิล20นะครับผมสกิล20ช่วงต้นเกมผมก็จะเลือกฝั่งขวาไว้นะครับเพราะว่า ผมจะเพิ่มระยะการโจมตีของปืนเริ่มต้นนะครับมันจะทำให้เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใกล้มากนะครับผมก็คือสามารถยืนยิงไกลๆได้นั่นเองนะครับ และถามว่าทำไมต้นเกมผมถึงไม่ใช้สกิล Heat Wave นะครับผมเพราะว่าสกิล Heat Wave อย่างที่บอกนะครับมันจะใช้ในการดันศัตรูถอยหลังนะครับแต่ว่าไอ้พวกศัตรูเริ่มต้นอย่าง Alpha Cot อย่าง Gorfast อะไรพวกนี้นะครับผมเรายิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายแล้วนะครับไม่ต้องผลักก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอเพิ่มระยะดีกว่านะครับโอเคครับนั่นก็จะเป็นเกมในช่วง wave 1ถึง wave 4นะครับในช่วงเก็บตังค์ของเรานะครับทีนี้พอเวลาเรามีตังค์เยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องการที่จะ เล่นปืนไฟเป็น carry แล้วนะครับผมก็คือหลังจากนี้เราจะเป็นตัวไฟ damage แล้วนะครับในช่วงนี้คุณผู้ชมก็จะซื้อปืนแรงๆมาแล้วนะครับผมแน่นอนว่าสกิล5เนี่ยผมก็จะแนะนำให้มาเล่นฝั่งซ้ายนะครับผมก็คือ เพิ่มพลังโจมตี 35% นะครับอันนี้ในกรณีที่เราเล่นอาวุธปืนไฟแรงๆนะครับอย่างเช่น Husk Cannon ลูกซอง4รูหรือว่า Thermite นะครับผมอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องการพลังโจมตีที่สูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเลือกสกิลนี้นะครับผม แต่ถ้าในกรณีที่คุณผู้ชมยังเล่นพวกปืน Flamethrower หรือว่าไมโครเวฟก็ใช้สกิลนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะ เผาได้ต่อเนื่องกว่านั่นเองนะครับแต่ถ้าในกรณีที่คุณผู้ชมเล่นอาวุธสายแรงจริงๆนะครับหลังจากนี้เลือกสกิลเพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะครับสกิลเลเวล10นะครับผมยังคงเลือกเป็น10ขวานะครับผมเพื่อ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรูนะครับแล้วก็สกิล15ผมก็ยังเลือกเป็นขวาอยู่นะครับเพราะว่าผมชอบในการที่ฆ่าศัตรูได้แล้วมันระเบิด stun ศัตรูรอบๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สกิล20นะครับผมตัวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นฝั่งซ้ายนะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นถ้าหากว่าผมเล่นลูกซอง4รู เล่น Thermite เล่น Husk Cannon นะครับผมเราจะใช้ประโยชน์จากสกิล20ขวาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสกิล20ขวาเนี่ยมันเพิ่มระยะยิงให้กับปืนไฟ3อันด้วยกันนะครับก็คือปืนไฟเริ่มต้น Flamethrower แล้วก็ไมโครเวฟนะครับถ้าคุณผู้ชมเล่นลูกซองเล่น Thermite เล่น Husk Cannon นะครับจะใช้ประโยชน์จากอันนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า มันไม่ support กับปืนนั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนมาเล่น Heat Wave จะเป็นอะไรที่โอเคกว่านะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรายิงโดนศัตรูเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเซถอยหลังด้วยนั่นเองนะครับจะสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่านะครับผมในกรณีแบบ ศัตรูวิ่งเข้ามาข้างหลังเพื่อนไม่มีใครเห็นเลยนะครับเราก็สามารถที่จะยิงถ่วงเวลาศัตรูได้นั่นเองนะครับยิ่งมา combo กับกาวไฟนะครับผมก็จะทำให้ ศัตรูเดินช้าลงด้วยอีก 30% นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับสกิล25ผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับผมก็ยังใช้เป็นสกิลนี้อยู่นะครับโอเคนี่ก็เป็นสาย late game นะครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สายของ Firebug นะครับผมต้นเกมผมก็จะเล่นเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อทำให้ปืนไฟเริ่มต้นของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่พอเวลาเราเล่นอาวุธแรงๆนะครับผมตอน late game ขึ้นไปเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นสายนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของอาชีพ Firebug นะครับอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ได้เล่น Firebug เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปบ้างนะครับผมก็ให้เซียน Firebug มาให้ข้อมูลกันต่อได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจเกี่ยวกับอาชีพ Firebug มากขึ้นนะครับถ้าว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ต้องการเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแต่ก่อนจบคลิปกันไปผมขอ บ่นนิดนึงนะครับผมมันบ่นตัวผมเองเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับจริงๆคุณผู้ชมจะปิดคลิปไปเลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องแบบคุยกันขำๆแล้วกันนะครับ คือก่อนหน้าเนี่ยครับผม บันทึกคลิปนี้นะครับผมก็อธิบายใช่ไหมตรงนี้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 อธิบายปุ๊บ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 อธิบายสายปุ๊บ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 รู้ไหมครับคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นผมลืมกดบันทึกโอ้ my god <laughs> ผมก็เลยต้องบันทึกอีกรอบนึงนะครับผมเพราะฉะนั้น เรียกว่าอะไร passion หรือว่า ความกระตือรือร้นความสนุกสนานเนี่ยมันได้ไปกับ ครั้งแรกไปหมดแล้วที่ผมไม่ได้บันทึกนะครับเพราะฉะนั้นการบันทึกรอบ2เสียงผมอาจจะแข็งๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าเจ็บคอมากๆเพราะว่าต้องพูดซ้ำอีกรอบนึงนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็บ่นให้ฟังเฉยๆนะครับผมขำๆนะครับว่าทำไมเสียงผมมันดูแปลกๆทำไมแบบเหมือนคนเจ็บคอเหมือนคนมีเสลดนะครับก็นั่นแหละผมบันทึกไปแล้วรอบนึงแล้วผมก็มาบันทึกใหม่อีกรอบนึง <laughs> โอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ